อยู่ไหนเนี่ยเร็วเร็วกล่องสุ่มกล่องสุ่มจะมาแล้วเร็วๆมันไปไหนของมันวะ ให้ถ่ายคลิปเนี่ยไม่เคยจะมาถ่ายคลิปเลยดูดิเฮ้ยรถอะไรมาวะน่ะเป็นขบวนเลย มาทำอะไรกันอะ
เทพ โชว์เทพอะครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ทำไมอะ
หนักหนักอยู่หนักอยู่
นี่ยังเลย
โอเคโอเคโอเคดีมากดีมาก
นี่ทำอะไรเนี่ย
อ้าววันนี้ต้องยิ่งใหญ่หน่อยรู้ไหมเมื่อกี้เป็นไงเส้นทางเคลียร์ไว้เรียบร้อยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไอ้เหี้ยเป็นใบหัวเนี่ยลูกน้องกูเนี่ย
จะให้มาถ่ายคลิปเนี่ยหาตั้งนานแล้วไปไหน
นี่ไงวันนี้ต้องแบบว่ายิ่งใหญ่นิดนึงเพราะว่าอะไรกล่องสุ่ม 5,000 บาท
ม.3 คนไข้หลุดจากโรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะ กลับบ้าน
ไม่ไข้นี่เสีย
อ้าวนี่เสียเหรอ
กูหาชุดมา3 วัน
อ่า
ไอ้สัตว์แค่เนี้ยนะ
ใช่
ลงมาเลย
เฮ้ยแม่งให้เกียรติสร้อยทองกูเลย
ขอโทษด้วยนะเสียอะไร
ยืดหมดเลย
กูนึกว่ามีเพชรมีทอง
อ้าว
โอ้คือเฮ็ดง่ายกูเที่ยวดีว่ะโอ้
ปัดเจปัดเจวันนี้บอกเลยว่าตามคำขอของน้องๆทุกคนกล่องสุ่ม 5,000 บาทมาแล้วเชื่อไหมสุ่มยันอะไร
อะไร
สุ่มยันกล่องไอ้เหี้ย 5,000